และแล้วก็ถึงวันที่จำเป็นต้องตัดสินใจนะครับ ที่จะเปลี่ยนแร็คพวงมาลัยสำหรับเจ้า Honda Civic สองศูนย์ศูนย์สี่ โฉมนี้เป็นโฉม Dimension เครื่อง สองพัน นะครับ เครื่อง สองพัน ก็ซ่อมคราวที่แล้วซ่อมไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือช่างช่างที่ที่ดูแลซ่อมให้ก็บอกว่าซ่อมแล้วอาจจะใช้ได้นะครับ ก็คือซ่อมแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ก็เลยตัดสินใจมา เปลี่ยนดีกว่านะครับ เพราะตอนนี้เลี้ยวเลี้ยวแล้วมันไม่คืนเลยนะครับ เลี้ยวแล้วมันก็ไม่คืน เลี้ยวไปวงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ก็คือพูดง่ายๆโดนัทเป็นวงกลมได้เลยนะ วันนี้ก็ตัดสินใจ มาเปลี่ยนแร็คนะ ถ้าซื้อใหม่ ราคาแรงเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าบาทยังไม่แวตนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าอาจจะอย่างนั้น คบหากับแร็คมือสองดีกว่านะครับ จากเซียงกง แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ที่แชมป์เพาเวอร์จังหวัดเชียงใหม่ครับ แชมป์ เพาเวอร์ ซี เอ็น เอ็กซ์ ศูนย์บริการแร็คพวงมาลัยซ่อมช่วงล่างรถยนต์ อตอนนี้ผมก็ ขึ้นเขียงเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ระยะ สองแสนสี่หมื่น กว่ากิโลครับ รถ ยี่สิบ ปี นะ ซ่อมแร็คพวงมาลัยมาหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ไม่รอดนะครับ ตอนนี้ก็คือเหมือนกันมันไม่ดึงอะไรคืนเลยนะครับ ถ้าเลี้ยวขวา สี่สิบห้า องศา ก็จะวนเป็นวงกลมเลยนะครับ อ่ะตอนนี้แร็คพวงมาลัย มือสองของผมมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเป็นแร็คชนิดไหนอะไรยังไง เดี๋ยวคุยกับเจ้าของสำนักเขาเลยดีกว่านะครับ ผมเองก็ไม่รู้ลึกมากนะครับ เป็น user ผู้ใช้ อ่ะตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณนัทนะครับ
ครับผม
เจ้าของแชมป์ เพาเวอร์ เดี๋ยวดูถอยหลังก่อน อ่ะ แชมป์ เพาเวอร์ นะครับ ซี เอ็น เอ็กซ์ จังหวัดเชียงใหม่ เรียกซอยเลยนะครับ
อ่าอันนี้เป็นซอย ซอยสันพเนตรซอยสิบสองอะครับ
อ๋อครับผมครับก็ปากทางก็นินกำแหง
ใช่ครับ
นะครับแมนชั่นเอาเป็นว่า จี พี เอส มาได้เลยดีกว่านะครับความว่าแชมป์ เพาเวอร์ ขึ้นแน่นอนใช่ไหม จีพี เอส
ครับผม
อ่ะเราไปดูนะครับตอนนี้ให้ทาง เจ้าของเป็นช่างด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า ว่าคืนไหม
ไม่คือ
<laughs> มันจะตกใจนิดๆคือถ้าเราเพลินอ่ะ คันนี้มันเป็นรถสำรองผม
ครับ
ถ้าผมหยิบคันอื่นแล้วอยู่ๆมาหยิบคันนี้ปุ๊บเลี้ยวปุ๊บบางทีมันคิดว่ามันจะคืน มันไม่คืน ไอ้ผมขับไม่เท่าไหร่ครับถ้า คนอื่นมาจับเช่นภรรยานี้ อาจจะล่อกำแพงเข้าไปเลยนะฮะ <laughs> ใช่ไหม อันนี้ลมลมสามหกนะ
ครับ
ลมยางสามหก
ลอง
อ่าลอง ยูเทิร์น ใช่ไหม
เดี๋ยวเข้าไป test ในในในซอยพวกเนี้ยที่มันมีเลี้ยวเยอะๆเราจะรู้ว่าด้านซ้ายกับด้านขวา
อ๋อครับ
มันกินเท่ากันไหมอย่างเงี้ย หรือว่ามัน เพราะว่ามันจะคล้ายไอ้รถคันเนี้ยไอ้พวงมาลัยไฟฟ้ามันจะคล้ายๆกับรถฟีด
เหมือน Honda Freed
ที่ว่า ใช่ฮะ มันจะคืน
อ่าปล่อย
มันจะคืนแบบไม่สุดนิดหนึ่งแต่ว่าอันนี้มันรู้สึกว่ามันจะไม่สุดเยอะเลย
อ่า เอาพูดง่ายๆขับขับแล้วเหนื่อยอ่ะ
อันนี้ตอนนี้ค้าง อ่าครับฮะ
ขับแล้วเหนื่อยต้องมีสติตลอด จังหวะจึ๊กหนึ่งเนี่ยเงี้ย ถ้าเพลินมา แต่ถ้ามีสติก็ก็ได้อยู่ เพราะคันนี้ บอกตรงเป็นรถสำรอง
ครับ
อ่ามินเมย์จะขายดีไม่ขายดี ถ้าขายก็ต้องซื้อป้ายแดง เดือนหนึ่งใช้ประมาณสักครั้งสองครั้ง กันแบตหมด ขนาด ช่างขับผมยังเสียวเลยเนี่ย เสียว
มันต้องปล่อยมือลอง test ตลอดนะครับ
เสียวเสียวจะไปชนคนอื่นเสียวจะไปชนกำแพงบ้านเขา เอาละครับไปลองกับคุณนัทสวัสดีคุณนัทอย่างเป็นทางการครับคุณนัทสวัสดีครับคุณนัทแชมป์เพาเวอร์
ครับสวัสดีครับครับ
ซี เอ็น เอ็กซ์
ครับ
นะครับแชมป์เพาเวอร์นี่เห็นบอกมีสาขาอยู่ที่กรุงเทพ
ใช่ครับสาขาใหญ่ที่กรุงเทพวิภาวดีสามเก้าฮะ
สาขา อ๋อวิภาวดีสามเก้าครับผมอ่ะตอนนี้
ใช่ครับ
รถบกยี่สิบปีพอดีปีนี้
ครับ
คิดว่าลองขับแล้วเมื่อกี้แหลกมันมีอาการยังไงครับ
แหลกก็คืออาการค่อนข้างหนักนิดหนึ่งแล้วก็คืนได้ไม่ไม่ไม่เต็มที่
อ่ะพูดง่ายๆ เสื่อมหรือพัง
อ่าอาการนี้ ถ้าเกิดเสื่อมแหลกเสื่อมจริงๆเนี่ย ก็คือมันจะ อ่าเป็นแหลกไฟฟ้าถ้าเกิดแหลกไฟฟ้าเนี่ยคือมันจะหลวม
ครับ
ครับมาพอมันจะหลวมเสร็จปุ๊บเนี่ย อ่าเวลาเราหมุนพวงมาลัยปุ๊บเนี่ยมันจะคืนหนึ่งคือคืนไว
ครับ
สองคือเวลาเราตกหลุมหรือว่าวิ่งทางลูกระนาดเนี่ย เสียงมันจะดังขึ้นมา
อืม
เพราะว่าแหลกมันหลวมแล้วเราเคาะมันจะดังก๊อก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 เหมือนเราเคาะทุเรียนอะไรพวกเนี้ยฮะ
อ่าครับอ่ะโอเคถ้างั้นผมขอความรู้นิดนึงครับคุณนัท
อ่าครับฮะ
แร็คเรื่องแร็คพวงมาลัยรถยนต์เนี่ยมีกี่ประเภทครับหนึ่งแร็คไฟฟ้า
ใช่ครับ
อย่างของผมนี่แร็คอะไรครับ
แหลกแหลกไฟฟ้าฮะ
แร็คไฟฟ้า
ครับ
รถยี่สิบปีมีแร็คไฟฟ้าเหรอครับ
อ่าตัวนี้มันรุ่นปีสองจุดศูนย์เอ้ยไม่ใช่พูดผิด
สองศูนย์ศูนย์สี่
สองอ่าใช่แต่ว่ามันเป็นอ่าตัวท็อปสุด
ใช่ครับ
รุ่นสองจุดสองจุดศูนย์คือสองพันซีซี
ใช่ครับ
รุ่นเนี้ย ตัว es เนี่ยมันจะเป็น Honda Civic รุ่นแรก
ครับ
ตัวท็อป
ครับ
ที่ใช้แร็คไฟฟ้าแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่น
อืม
หนึ่งจุดเจ็ด จะเป็นแร็คน้ำมัน
อ๋อแร็คน้ำมันก็ต้องมีกระปุกน้ำมัน power ทั่วทั่วไป
ก็ปรุงมาทั่วไปครับ
อ่าอย่างรีโว รุ่นสองศูนย์หนึ่งแปดก็อะไรก็ตามที่มีกระปุกน้ำมัน power คือแหลก
ใช่ครับ
แหลกแหลกแหลกน้ำมันทั่วไปอันนี้คือแหลกไฟฟ้าแล้วแต่มันเทียบกับแหลกไฟฟ้ายุคปัจจุบันได้ไหมอย่างเช่นรถรุ่นใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่เป็นแหลกไฟฟ้า
เอ่อ ตัวนี้จะเทียบไม่ได้เพราะว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์ของมันเนี่ยจะไม่เหมือนกับรถรุ่นตั้งแต่ปี สองพันสิบ สองพันสิบสอง สองพันสิบห้า
พูดง่ายๆอันนี้มันเทคโนโลยีประมาณยุคนั้น
ขึ้นไป ใช่ครับ
นะครับสองศูนย์ศูนย์สี่
ใช่ฮะ
นะ แล้วเวลาอ่านงั้นขอถามอีกนิดหนึ่งแหลกเนี่ยทำไมเวลาเขาเวลาเราคุยกันมันซ่อมได้ไหม
จริงๆถ้าเกิด เป็นแหลกไฟฟ้าเนี่ย บางตัวเนี่ยจะซ่อมได้
ครับ
มันต้องขึ้นอยู่กับกลไกของมันด้วยฮะ
อืมอืมอืม
อ่า แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแหลกน้ำมันเนี่ยจะไม่แนะนำให้ซ่อมเลย
ครับครับ
ไอ้แหลกที่ควรจะซ่อมเนี่ยคือแหลกที่มัน เป็นรถ หรูรถยุโรป ที่ราคามันหลักสองแสน
ได้
เกือบสามแสนอย่างเงี้ยฮะหลักแสน
เดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อยบ้านผมมี บี เอ็ม อยู่คันหนึ่งห้าสองศูนย์ ดี จี สามศูนย์
ครับ
แหลกประมาณเท่าไหร่ผมไม่รู้เลย รถยุโรปนี่แหลกป้ายแดงเท่าไหร่อ่ะ
โอ้แหลกป้ายแดงนี้ ขึ้นหลักแสนหมดนะครับ
เหรอโอ้ยฟังแล้วหนาว
ใช่ฮะ
ขนาด Civic คันนี้นะถ้าเบิกห้างคุณนัทว่าอะไรตัวนี้
ครับ ผมไม่ได้ทราบราคาเหมือนกัน
ว่าเช็คแล้วผมเช็คแล้วนะครับห้าหมื่นกว่าบาท
ห้าหมื่นกว่า
แล้วรถเรือนประมาณแสนเดียว
ครับฮะ
มันทำให้คิดหนักไง
<laughs> ใช่ครับ
ว่าจะขายหรือว่าจะเก็บ
ครับ
อ่าถ้าเก็บผมก็ต้องซ่อมถ้าเปลี่ยนใหม่มันก็มันก็อึดอัดนะราคานี้นะ
อ่าใช่
อ่ามันราคานี้ก็ก็ก็ดูดูดูอยู่แต่ถ้าขายก็ต้องไปโป๊ะป้ายแดงมาใหม่
ครับ อ่า
ก็ต้องควักอีกห้าแสน สมมุติเราซื้อรถห้าแสนเนาะ
ครับ
ไอ้คันนี้ก็อาจจะได้แสนเดียวด้วยซ้ำ
ครับ
อ่าก็อาจจะเพิ่มอีกสี่แสนทำให้คิดหนักราคาเนี้ยอ่ะโอเคเดี๋ยวคุณนัทเดี๋ยวเราตรงนี้เห็นบอกว่าแหลกของบกมาละนะครับ
ครับฮะ
เป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอครับ
เป็นอย่างเงี้ยครับมันจะยึดกับไอ้ไอ้ตัวรุ่นเนี่ยมันจะยึดติดกับตัวถัง
อ๋อ อ๋อครับเอารถรถทั่วไปไม่ได้ยึดติดกับตัวถังแล้วครับ
ครับฮะ ไม่ติดกับตัวถังครับจะยึดกับแพ
อ๋ออ่ะ แล้วคราวนี้
ยึดกับแพล่าง
มันอะไรคือส่วนไหนบ้างครับเนี่ยกลไกที่มันเสียนะครับแน่นอนผมก็ส่วนใหญ่ก็เคยดู
ครับ
ซ่อมแหลกปากีสถานมาด้วย
ครับ
แล้วตามคลิปอ่ะ
ฮะ
นะอ่าเห็นเขาก็ถอดนู่นถอดนี่ซ่อมนู่นกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
แหลกเนี่ยส่วนมากที่มันจะเสียเนี่ย
อ่า
อ่ามันจะเสียตรง ตรง torque sensor
อ่าอ่า
มันจะมี torque sensor อยู่
ครับครับครับ
คือชุดตัวนี้
ครับ
เนี่ยฮะที่เสียกันบ่อยๆนะ
อืม อืม
ตัวเนี้ยถ้าเกิดเสียขึ้นมาปุ๊บก็คือ ก็คือ รถพวงมาลัยจะหนักเลย
ครับครับ
ครับฮะส่วนมอเตอร์ตัวเนี้ยส่วนมากจะไม่ค่อยเสียเท่าไหร่
อืมแหลกไฟฟ้านี่คือถามแบบไม่รู้เลยคือข้างในไม่มีน้ำมัน
ไม่มีน้ำมันครับ
อืมถ้ารถถ้าถ้ารถรุ่นใหม่ถ้าบอกว่าเป็นแหลกไฟฟ้าอย่างเช่นแรปเตอร์ถ้าบอกเป็นแหลกไฟฟ้าข้างในก็ไม่มีน้ำมัน
อ่าครับไม่มีน้ำมันฮะ
ไม่มีน้ำมันถ้าเป็นอย่างรีโวเป็นแหลกพวกนี้พวกในมีน้ำมัน
ครับ ใช่ครับ
เออรีโวผมเสียไปตัวแล้ว
ใช่ฮะ
ติดค้างไว้เดี๋ยวผมจะเอามาให้นะครับเพราะผมเปลี่ยนใหม่ไปเรียบร้อยละ
ครับ ครับ
สองหมื่นเก้ากว่าแวตอีกเจ็ด
โอ้
นะเพราะว่าน้ำเข้า
ครับ
แหลกไฟฟ้านี่น้ำเข้าได้ไหม
ได้ครับ
เข้าตรงไหนครับ
อ่าอันนี้อันนี้รุ่นเนี้ยจะเข้าค่อนข้างยาก เพราะมันอยู่สูง
อ่า ครับ
อ่าฮะและไอ้คันชักคันส่งมันจะอยู่ตรงนี้
อ๋อ
มันจะไม่เหมือนกับอ่ารถแหลกทั่วไป
ครับ
อันนั้นจะเข้าตรงที่อ่ายางหุ้มแหลก
อืม
สำคัญเลยที่ยางหุ้มแหลก
อืมอืม
ยางหุ้มแหลกเนี่ยจะต้องไม่ฉีกไม่ขาด
โอ้โหแล้วจะไปดูยังไงอะฮะ
เราต้องหมั่นเช็คครับ
พวกรถโฟวินทั้งหลายอะ
อันนั้นต้องหมั่นมุดลงไปดูเลยฮะ
ถูกต้องไหม มันมันต่อไม่ได้เลยมันถ้าไปดูลวดลวดนี้ก็คือถ้าไม่ห้อยขึ้นไม่ห้อยขึ้น ดูยาก
ก็ดูยากฮะยิ่งรถต่ำๆเนี่ยดูยาก
เอากาวดำเอากาวดำทาขอบได้ไหม
ไม่ได้ฮะเพราะว่ามันยืดหยุ่น
ไม่ได้ อ๋อมันยืดหยุ่นอีก
พอมันดึงสุดปุ๊บกาวดำฉีก
อ้าวเออเป็นเรื่องอีกนะครับนะ
ครับ ฮะ
ผมผมเคยละลุยน้ำอ่ะลุยน้ำอ่ะ
ครับ
นะครับลุยตอนลุยนี่เท่อยู่นะ
ครับนี่
<laughs> ตอนลุยนี่เท่อยู่นะ
โดยโดยเฉพาะ rack แพงๆอ่ะอย่าง rack อ่า Raptor rack Ranger ที่เป็น rack ไฟฟ้านะฮะ
อ่า Raptor Ranger
ไอ้รุ่นนั้นอ่ะ ที่เขาที่เขาบอกว่า ช่วงแรกๆก็ไปลุยได้แต่พอระยะเวลาผ่านไปสักพักเนี่ย
อืม
สักสามปีสี่ปีแล้วยังเอาไปลุยอยู่
หมดประกันพอดี
ใช่ครับ
ไอตอนนั้นไม่มีปัญหาใช่ไหมไปออกอาการตอนหมดประกันกี่กี่หมื่นนะ
ฮะ <laughs> ใช่
Raptor เนี่ย ไอพวก Ranger Raptor เนี่ย rack ไฟฟ้าทั้งหลาย
อ่า แพง แพงแพง
อ่าอ่าไม่มีใครไปเช็คราคาดูเนาะอ่าผมผมผมก็เข้าใจของผมก็ลุยลุยเท่ดีนะครับแต่หมดประกันพอดีนะครับก็นั่นแหละนะครับอายุอายุมันจะไปออกฤทธิ์ตอนหมดประกันอ่ะ
แพงเหมือนกันฮะ ครับ
โอเคคราวนี้เราก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้นะกระบวนการรื้อเป็นไงบ้างคุณนัทต้อง
เดี๋ยวเราต้องอ่า
ก็ต้องทิ้งรถไว้
ต้องรถทิ้งทิ้งรถไว้ฮะ
ครับแล้วรื้อ
รุ่นนี้จะถอดยากนิดหนึ่งเพราะว่า
ครับ
มันจะอยู่ติดกับตัวถังเลย
อืมอืมครับผม
ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมต้องคงต้องทิ้งอ่า อ่ารถไว้ให้อ่าทางคุณนัทดูแลคุณนัทผมถามนิดนึงทางอู่ของแชมป์ เพาเวอร์ ซี เอ็น เอ็กซ์ นี้ทำอะไรบ้างหนึ่งช่วงล่างด้วย
หนึ่งช่วงล่าง
ครับ
แหลก
อืมแหลกนี่เป็นงานหลักเลย
งานหลักฮะช่วงล่างจะเป็นอ่างานเกี่ยวเนื่อง เพราะว่าบางทีลูกค้ามาเนี่ยบอกว่ารถเสียงดังเสียงดังกุ๊กกักกุ๊กกักรำคาญอะไรพวกอย่างเงี้ย
ครับ มาด้วยแหลกแต่อาจจะมีลูกตาม
อ่าบางทีอาจจะมาด้วยแหลกตั้งแต่แรก
ใช่
ใช่ฮะแต่ว่าคราวเนี้ยอ่าพวกลูกหมากต่างๆเนี่ยมันเสื่อมสภาพไปด้วย
อืม
ปุ๊บพอเราเปลี่ยนแหลกไปแล้วปุ๊บมันก็อาจจะมีเสียงดังแบบนิดๆหน่อยๆตามมาอยู่เพราะว่า อุปกรณ์ช่วงล่างเนี่ยมันจะเป็นลิงก์ต่อกันหมดเลย
เราก็จะเสนอลูกค้า
ใช่ครับ
นะครับก็เหมือนผมผมก็ฝากด้วย
ครับได้
ถ้าเกิดมันมีเรื่องช่วงล่างตรงนั้นขึ้นมา
ครับ
ก็ฝากเก็บงาน
ครับ
นะครับแต่ผมบอกโจทย์คุณนัทไว้นิดนึงคันนี้เนี่ย มันเป็นรถ <laughs> อีหลักอีเหลือของบ้าน
ครับ
อีหลักอีเหลือหมายความว่ามันเป็นรถสำรองเพราะว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้ใช้คันนี้เป็นหลัก
ครับ ครับ
ขายก็มีคนให้เก้าหมื่นอ่ะ
ครับ
ก็เสียดาย
จะได้ฮะรุ่นนี้ สองจุดศูนย์ ขี่ดีด้วยเครื่อง
อ่าก็ ก็เลยเก็บ
เครื่อง ฮะ
เก็บก็คือถ้ามันพังคาเท้าเมียเช่นไปดับที่ไหนสักแห่งเมียสั่งขายเลย
ครับ
เขาเขาจะกลัวไงผมก็เลยว่าเฮ้ยอย่างนั้น
อ๋อ
เก็บงานก่อนดีกว่าเก็บงานพอมันบ่อยๆหลายหลายหลายครั้งเมียมันจะบ่น
ครับ
เฮ้ยทำไมมันไปอู่เรื่อยเลยคันนี้คันอู่ไปเรื่อยเลยขนาดแบตหมดเมียมันยังบ่นเลยซึ่งมันไม่เกี่ยวยางรั่วเมียก็บ่นอ่าเพราะเพราะมันมันมันเก่าเก็บเนาะแต่ก็ถือว่าใช้น้อยนะของผมนี่ก็สองแสนสี่
ครับ สองแสนสี่ฮะใช้น้อย
อ่า ห้าปี เจ็ดแปดปีหลังแทบจะไม่ค่อยได้วิ่ง
ครับ
นะครับก็คือเดือนละครั้งเดือนละครั้ง เพราะว่ามันกินน้ำมันไปเล่นกับแก๊สทีหนึ่งแล้วปิดไปเรียบร้อยละ
อ๋อ
นะครับตอนนี้ก็กลับมาเป็นน้ำมันล้วนหลายปีละ
ครับ
นะฮะอ่ะยังไงก็ฝากคุณนัทด้วยนะครับผม
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
อ่าคุณนัทอ่ะ แล้วข้างๆนั้นอามิล่าเขามาทำอะไรครับ
อ่าทำแหลกเหมือนกันฮะคือแหลกแหลกแหลกหลวม
อ๋อ แหลกหลวมแหลกหลวมคืออะไรครับ
ใช่ฮะ แหลกหลวมก็คือเวลาเราวิ่งไปเนี่ยเจอทางขรุขระลูกระนาดหรือว่าถนนที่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 แบบ อ่ามีลายเตือนนะฮะ
อืมอืมอืม
ที่มันติ้งแล้วมันดังตึ๊ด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 อย่างเงี้ย
กอกกอกกอกแกกกอกแกกอะไรเงี้ยเหรอ
อ่าจะดังขึ้นมาละ
มันมันไม่ใช่เป็นลูกพวกลูกหมากเหรอ
ลูกหมากก็มีส่วนฮะแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาทำมาเขาก็นึกว่าลูกหมาก
อืม อืม
เขาทำมาหมดละ
อืม
แต่สุดท้ายก็ยังดังอยู่
ครับ
คืออาการแหลกหลวมเนี่ย รถทุกคันน่ะที่เป็นแหลกไฟฟ้าเนี่ยส่วนมากจะเจอบ่อยที่สุดแต่
แหลกไฟฟ้าเจอบ่อยกว่าแหลกน้ำมัน
วิ่ง แหลกน้ำมันใช่ฮะ
อืม
พอเวลาวิ่งไปนานๆหรือว่ารถใช้เกินแสนโลแสนห้าโลอย่างเงี้ย
ครับ
ยิ่งรถที่วิ่งทางขรุขระบ่อยๆอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเส้น เชียงใหม่ดอยสะเก็ดที่วิ่งไปเชียงราย รถบางคันใช้มาแค่สามสามหมื่นโลห้าหมื่นโล
ขรุขระบ่อยๆไม่ได้หมายความว่าเป็นลูกรังอาจจะเป็นยางมะตอยพังก็ถือว่าได้ใช่ไหมเช่นอย่างบ้านเราถนนบางถนนเนี่ยมันมีฝาท่ออยู่บนถนนแล้วมันต้องตกลงไปประมาณสักเซนสองเซน
ใช่ฮะ ได้ครับ ครับ ครับ ใช่ ใช่ฮะ
วิ่งซ้ายบ่อยๆทุกวันต้องวิ่งเส้นเนี้ยปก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 อย่างเส้นหนองหอยนะมันจะมีฝาท่อนะ
ครับ ครับ
ผมจะเลี่ยงมากเลยเส้นนั้นมันจะออกซ้ายทุกวันก็ดังปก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 อย่างนี้ก็มีสิทธิ์พัง
ครับ มีฮะ
อ๋อถ้าเราหยอดเบา
หยอดเบาๆไม่เป็นปัญหาครับ
ๆอ่าถ้ารูด
แต่ถ้าลูดบ่อยๆเนี่ย
ครับโอ้ยถนนเมืองไทยอ่ะ
ครับ
มันก็พูดยากนะ
ครับพูดยากฮะ
เส้นนครสวรรค์อ่ะเส้นกำแพงเพชรเส้นนครสวรรค์ขาลงเนี่ยด้านซ้ายนี่ปะหมดตลอดเลย เป็นถนนเรียกว่ารองช่วงล่างเพราะว่าถ้าออกซ้ายปุ๊บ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 เพราะมันไอ้ยางมะตอยบ้านเรามันปะบนเนาะ
ใช่ฮะ ใช่ปะหนาด้วย
มันไม่ได้ขุดลงไปเนาะแล้วให้เรียบมันปะขึ้น
ครับ ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นถึงว่าเมืองไทยออกขวากันหมดเลยเพราะว่าซ้ายไม่ค่อยดีอ๋อวิ่งอย่างนี้บ่อยๆก็
ครับ วิ่งบ่อยๆก็เป็นแต่ว่ามันจะไม่อาการหนักเท่ากับรถที่แบบต้องวิ่งกับถนนที่ทำมาฮะ
อืม
ที่เพิ่งทำใหม่อ่ะอย่างถนนเมื่อก่อนที่เชียงรายเนี่ยรถลูกค้าจากเชียงรายเขาวิ่งไกลจากเชียงใหม่เชียงรายอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ย
อืม
อาทิตย์ละสองครั้งอย่างเงี้ยรถเขาวิ่งประมาณสามหมื่นโล แหลกรวมแล้ว
เหรอโอ้โหน่ากลัวเนาะอ่ะอ่ะโอเค ฟันธงว่าประมาณถ้ารถทั่วๆไปแสนหนึ่ง
ครับมีต้องแสนขึ้น
อ่ะแสนขึ้นแสนขึ้นถ้ารถวิ่งแบบหนักๆทางไม่ค่อยดีเรื่อยๆสามหมื่นก็ก็เจอละ
แสนขึ้น สามหมื่นก็เจอแล้วครับ
<laughs> โอเคโอเคขอบคุณคุณนัทมากนะฝากฝากตรงนี้ด้วยแล้วเดี๋ยววันมารับรถก็
ครับได้
นะเราเราถ่ายคลิปคุยกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ผมก็มารับรถแล้วนะครับที่แชมป์ เพาเวอร์ ซี เอ็น เอ็กซ์ นะครับอยู่กับช่างโกติสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ช่างโกติ ผมมารับรถซ่อมแร็คทำไมต้องเอา โอ บี ดี ทู มาเสียบด้วยครับ
เอาไว้เช็คอ่าค่าต่างๆของพวงมาลัยนะฮะ
เอ้ามันเช็คได้ด้วยเหรอ มันต้องเกี่ยวกันเหรอ
ได้ฮะ
โอ บี ดี ทู ผมนึกว่าเช็คเกี่ยวกับพ้วก
ได
ความลงความร้อนเกี่ยวกับอะไรของเครื่องยนต์มันไม่น่าจะเกี่ยวกับนี่ความคิดผมนะ
มัน
มันอาจจะไม่เกี่ยวกับพวงมาลัยเลยความคิดของผมอะตกลงเกี่ยวด้วยเหรอ
อ๋อเกี่ยวด้วยฮะมันมีหลายจุดให้ดูได้ฮะ
อ่ะ อ่ะเหรออ๋อ
ใช่ อ่า
ครับ ทุกรุ่นไหมรถทุกรุ่น
แทบทุกรุ่นนี้ดีกว่า
ที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า
อ่าได้หมดเลยพวกพวงมาลัยธรรมดา
พวก power น้ำมัน
พวกนี้ก็ได้ฮะ
power ทั่วไป
ใช่เอาไว้เช็คโค้ดต่างๆพวกนี้ได้หมดเลยฮะใช่ฮะ
อ๋อได้ด้วยเหรออ่ะโอเคมีอาการอะไรครับที่ซ่อนเร้นอยู่นะครับ
อันนี้เขียวหมดแล้ว
เขียวหมดแล้วแสดงเมื่อก่อนมันแดงเหรอ
ใช่ ใช่ตัวนี้แดงอะ เอ บี เอส ก็โชว์ อี พี เอส ก็โชว์ เอส อาร์ เอส ก็โชว์
อ่ะโชว์เพราะอะไร เอ บี เอส โชว์เพราะ
มันเป็นระบบ
ระบบ
มันเป็นมาจากกล่องด้วยที่แบบอ่า ไว้คุมพวงมาลัยไฟฟ้าอย่างเงี้ย
ครับ
อ่ามันเกี่ยวข้องกันหมดเลยใช่
เหรอเพิ่งรู้เหมือนกันอืมอืม ก็ต้องแก้
ใช่ครับแก้หมดเลย
และแล้วเราแก้ยังไงครับอย่างนี้
เปลี่ยนเซ็นเซอร์ฮะ
อ่าโอเค
อ่า
อี พี เอส นี่มันเกี่ยวกับพวกเสถียรภาพพวงมาลัยใช่ไหม
พวงมาลัย อ่าใช่ฮะ
อ่า แล้วอะไรอีก
พวก เอส อาร์ เอส ก็เป็นแบบ คุมอยู่ในนี้เหมือนกันมันเป็นช่องเดียวกันเนี่ย
อ่าครับ
นี่ช่องสีฟ้าช่องสีเขียวช่องสีแดงเนี่ย
เอ่อไอตรงนี้เขาเรียก
อ่า
แคนบัต แคนเบิร์ตป่ะ
ใช่
อ๋อครับผมครับ และแนวทางก็คือตอนนี้ช่างโกติจะผมดูคือได้แก้ไขเรียบร้อยแล้ว
ได้แก้ไขเรียบร้อยหมดแล้ว
ถ้าไม่ได้แก้ไขอาการจะเป็นยังไงครับ
มันจะหนักพวงมาลัยมันจะหนักเพราะว่าอ่า เขาเรียกว่าอะไรดีไฟมันไม่เข้ากล่องก็ได้ไฟตรงนี้ก็จะโชว์
อืมอืม
อ่า เป็นได้หมดเลย
ครับ
หรือว่า ไฟมัน ไม่เป็นเลี้ยงมอเตอร์ก็โชว์แต่ว่าเข้ากล่องแต่ไม่เลี้ยงมอเตอร์ก็โชว์อ่า
ครับ อ่า ครับผม
เป็นได้หลายจุดนะคร่าวๆก็ประมาณเนี้ยฮะที่แหลกพวงมาลัยไฟฟ้าจะมี
อ่ะโอเค
เออ
ประมาณนี้อันนี้ก็คือจะให้สรุปบกขับลองใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ ใช่ครับผม
อ่าโอเค
ลองเลยฮะ
ผมก็ไปลองรถมากับช่างโกตีนะครับเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ การดึงคืนอะไรคืนต่างๆก็เบาขึ้นสบายขึ้นนะครับของเดิมนี้พูดตรงๆว่าเลี้ยวปุ๊บ มุมไหนก็มุมนั้นเลยครับอยู่คาที่เลย เดี๋ยวไปถามช่างลึกขึ้นนะครับ อันนี้ผมอยากจะแก้เหมือนกันนะสปริงเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเลย คือ อู่แห่งหนึ่งก็คือเขาไปเปลี่ยนสปริงให้ผมเพราะสปริงเก่าหักแล้วสปริงใหม่มันต่ำไป เดี๋ยวจะไปตามหาสปริงสักครู่ อ่าวันนี้ผมมารับรถแล้วครับช่างนัดนะครับอ่าแชมป์เพาเวอร์เป็นไงครับรถของบก
ครับสวัสดีครับ อ่าตอนนี้รถของบกก็ คือว่า rack เนี่ยจบใกล้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
ครับของเดิมของเดิมอยู่นี่ถอดออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้
ครับผมฮะ
อาการมันเป็นยังไงครับของเดิมของเดิมนี่หนักแบบชนิดที่ว่า
อาการนี้หนักหนักเลยฮะเวลาเราหมุนเนี่ยเนี่ยฮะ มันจะต้องอ่า
วันนี้อันนี้มันใช่หมุนฝืดมากเลย
ใช่ ใช่ฮะมัน
นะครับ
มันฝืดมากเลย
ไม่ของเดิมมีการไปกลึงมาเขาไปกลึงตรงไหนไม่รู้นะ
อ่าใช่ฮะคือบุชเนี่ยคนละเขาทำบุชมาเนี่ยคือเขาอาจจะทำมาค่อนข้างจะ
ครับ
อ่าแน่นไป
ครับ
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่า เขา อาจจะไม่ได้ ไม่ได้วัดค่าตอนแรกว่า
อ่า ครับผม
ความฝืดความ
อ๋ออ่าอ่า
ลื่นน่ะ มันเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ
ครับเมื่อกี้เห็นช่างโกติเห็นเอา โอ บี ดี ทู
ครับ
ดูใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
อ่าต้องเสียบดูเลยผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าพวงมาลัยจะต้องมี โอ บี ดี ทู มาดูด้วยเหรอ
มีฮะมีหมดมีหมดเลยฮะ
เลยอ๋อนี่เพิ่งรู้เหมือนกัน
แหลกไฟฟ้านี่สามารถดูได้หมดอะฮะ
ครับ
เนี่ยมันต้องลื่นอย่างเงี้ยฮะเนี่ย
อ๋อ
<laughs> อย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยมันต้องไปแล้วลื่นเลย
ครับอันนี้คือฝืดมาก
ครับ ครับฮะ
คือถามว่าขับได้ไหมขับได้แต่ถ้าสมาธิ
ครับได้
เราเสียเนี่ยเราลืมตัวเนี่ยเลี้ยวปุ๊บมีสิทธิ์ชนกำแพงเลยเพราะมันไม่คืน
ใช่ครับ ใช่ฮะ
นะครับแล้วก็อาจจะปะทะรถข้างๆได้ด้วย
ครับและสำคัญของแหลกเลยเนี่ยมันจะคือตัวนี้
ครับ
ตัวนี้จะเข้าวิ่งอ่า
เขาเรียกว่าอะไรครับ
torque sensor ครับ
Torque Sensor นะครับผมครับ
ครับ มันจะวิ่งเข้าไปที่กล่อง
อ๋อ
อีกทีหนึ่งอ่า
ผมก็นึกว่าดิบๆไม่มีอะไรควบคุมอ
ไม่ไม่มีฮะไม่มีฮะเพราะว่ามันจะเข้าไปที่กล่องเวลาเราปรับพวงมาลัยซ้ายอย่างเงี้ยปุ๊บ
ืม
มันจะบอกมันจะบอกกล่องว่าตอนเนี้ยเรากำลังจะเลี้ยวซ้าย
อ๋อ
สั่งให้มอเตอร์ช่วยเราไปทางซ้าย
ครับผม
อ่าฮะถ้าเราเลี้ยวขวาปุ๊บมันจะสั่งว่าให้ให้มอเตอร์ให้ให้ช่วยหมุนไปทางขวา
อืม ครับผม
ครับฮะ
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่า rack อะไรทีนะครับ rack ไฟฟ้า
แหลกไฟฟ้าครับ
อ่า rack ไฟฟ้าปัจจุบันนี้ rack ไฟฟ้าเป็นอย่างนี้หมดไหม
อ่าเดี๋ยวอันนี้คือ
หรือว่านี่เทคโนโลยียี่สิบปีก่อน
รุ่นเก่าเลย
อ่ายี่สิบปีก่อน
เดี๋ยวเนี้ยแหลกไฟฟ้าจะทำงานคู่กับ ปั๊ม เอ บี เอส
อ่า
ครับฮะเพราะว่ามันมีการลื่นไถลเกิดขึ้นมี
ครับ
วี เอส ซี มีอะไรพวกเนี้ยแต่ตัวเนี้ยไม่มีก
อ่าครับผมครับ ครับ
็คือจะเป็นแบบ
เทคโนโลยีรุ่นยี่สิบยี่สิบปีละ
เทคโนโลยีรุ่นเก่าแบบ แบบโดดๆเลยจะไม่ทำงานร่วมกับโมดูลอื่น
ครับ ครับ
ปกติเนี่ยถ้าเกิดรถรุ่นใหม่ๆแต่ปี สองพันสิบ ขึ้นไปเนี่ยหรือหมายสองพันเจ็ด สองพันแปดอย่างเงี้ยฮะบางรุ่นนะ ที่ ไอตัวแหลกไฟฟ้าเนี่ยจะทำงานคู่กับ เอ บี เอส อ่าเพราะว่า เวลา torque มอเตอร์ มีปัญหาหรือว่า เอ บี เอส มีปัญหาเนี่ย ไฟพวกเนี้ย เอ บี เอส จะติดบ้างหรือว่าไฟลื่นไถลติดเนี่ยบางคนก็คิดว่า อ่า ระบบ เกี่ยวกับระบบควบคุมทิศทางหรือว่าอะไรพวกเนี้ยเสียหรือเปล่าแต่จริงๆอ่ะอาจจะไม่ใช่จริงๆอ่ะ
ครับ
rack rack หรือว่า torque sensor อะไรพวกเนี้ย angle sensor พวกเนี้ยเสีย
อ
คืรับฮะ
มครับครับครับอ่ะงั้นเดี๋ยวผมทิ้งท้ายไว้นิดนึง
ครับ
มีอะไรฝากถึงผู้ขับขี่พวงมาลัยไฟฟ้าไหมให้ดูแลอะไรวันนั้นเราคุยกันบอกว่า หลุมพวกหลุมนี่เลี่ยงได้ก็เลี่ยงอ่าเบาได้ก็เบา
ใช่ ใช่ฮะ ใช่ฮะ
นะ
ก็ สำหรับคนที่ใช้แร็คไฟฟ้านะครับก็อยากจะฝากเรื่องเกี่ยวกับการขับขับขี่
ครับ ครับ
หนึ่งก็คือเรื่องหลุม
ครับ
สองเรื่องน้ำ
อืม
ฮะคือหลุมเนี่ยถ้าเกิดเจอหลุมเนี่ยก็พยายามอย่าไปขับ เร็วๆแล้วก็ลูดไปเลย
ครับผมเดี๋ยวนะรถยนต์ป้ายแดงเนี่ยเขารับประกันกันอยู่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวนี้บางยี่ห้อก็สามปี
สามปีบางอย่าง
บางยี่ห้อก็ห้าปี
ห้าปีครับ
ในห้าปีเนี่ยถ้าลูดสะบัดเลยเสียไหมในระยะประกัน
เสียครับ
ถ้าไม่เสียในประกันก็อาจจะหวยมาออกหลังประกัน
ก็หวยออกหลังประกันไม่นาน
<laughs> อ่ะอ่ะ
ครับฮะ
โอเคเพราะฉะนั้นก็ได้ระมัดระวังอย่างเดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่อย่าง Ranger
ครับ
Raptor
แรปเตอร์พวกนั้นก็อย่าไปลุยน้ำ
พวกนี้ ไฟฟ้า ไฟฟ้า
ลึกๆหรือว่าลุยน้ำทิ้งไว้นานๆเพราะว่าน้ำซึมเข้าไปในยางหุ้มแหลก
ครับ
แล้วก็พอมันซึมไปเนี่ยแหลกไฟฟ้าข้างในเนี่ย มันไม่มีน้ำมัน มีแต่จระบี
อืม
แล้วมันก็จะเป็นสนิมอยู่ข้างใน
ครับผม ครับอันนี้ผมขอฝากอีกอันหนึ่งคำอีกคำถามหนึ่งรถยุโรป
ครับ
ค่าซ่อมแหลกหรือเปลี่ยนแหลกเนี่ย
โอ้ราคาแพงฮะหลัก
แพงไหม
บางคันเนี่ยหลักแสนเลยแค่เฉพาะเฉพาะซ่อมนะฮะ
ครับครับอืมถ้าเปลี่ยนใหม่แหลก
ครับ แหลกเปลี่ยนใหม่ถ้าอย่างเบนซ์อย่างเงี้ยราคาก็สองแสนขึ้น
ปาดโถ
ครับ
<laughs> อ่าอ่าสองแสนขึ้นแล้วถ้าแล้วถ้ามันเสียสมมตินะมันเสียเข้ามาที่แชมป์เพาเวอร์เนี่ยมีมีย่อมเยาวกว่านี้ไหมต้องดูอาการป่ะ
มีฮะราคาต้องดูอาการด้วยครับ
อ่าอ่า
ว่าอาการอะมายังไงแต่ส่วนมากอ่ะการซ่อมแหลกเนี่ยเนี่ย อ่าส่วนมากจะซ่อมกับแหลกที่ลดราคาแพงๆราคาสูงๆ
ครับ อืมอืม
ส่วนถ้าเกิดอ่าอย่างรถโตโยต้าวีออสโตโยต้า ไอ้รถตลาดทั่วไปอย่างเงี้ย
ไม่ต้องซ่อม
อันติดไม่ต้องซ่อมมันราคาแหลก
เซียงกง
ราคาแหลกมันอยู่หลักไม่เกินสี่พันอย่างเงี้ย
ครับอืมอืม
ถ้าเกิดซ่อมราคากว่าจะรื้อเรื่องมา
หมายถึงเซียงกงใช่ไหมเซียงกง
มันจะมีทั้งของไต้หวันของเชียงกง
อ๋อเซียงกงก็คือมือสอง
ครับ
ถ้าของใหม่ก็คือแต่ว่าเป็นของเขาเรียกว่าของอ่าของ
ของไต้หวัน
ของตรงรุ่นแต่คงอีกยี่ห้อหนึ่ง
อ่าครับผมประมาณนั้นนะครับ
อ่าอ่าไม่ใช่แบบยี่ห้อของศูนย์
ใช่ฮะใช่
ถ้าเบิกศูนย์อย่าง Civic คันนี้ก็ ห้าหมื่นกว่า
ครับ
ผมผมแอบไปแอบเช็คมาแล้ว <laughs> แพงมากเลยอ่ะทำไมแพงอะไรขนาดนั้นไม่รู้นะนะขายรถก็แหมลำบากอ่ะ
นะ ครับ ฮะ
ถ้าขายรถก็สมมติขายรถได้แสนหนึ่งนะซ่อมไปห้าหมื่นกว่าไม่รู้จะขายเท่าไหร่เลยอันนี้ต้องเก็บยาวเลย
ครับ ครับ ครับ
อ่ะโอเคครับนี่ก็ขอบคุณนะครับคุณนัทนะครับอ่ะแชมป์ Power ซี เอ็น เอ็กซ์ นะครับมีทั้งกรุงเทพแล้วก็เชียงใหม่
ครับ
นะอ่ะลองค้น Facebook คำนี้ดู เข้าสู่ช่วงการทดสอบครับตอนนี้ก็ทดสอบเออพวงมาลัยก็กลับมาเหมือนเดิมครับ ไม่หนักมากเกินไปหูมันหนักมานานมาก นะครับเลี้ยวก็ไม่คืนอันนี้ก็ มันก็สภาพไม่ถึงขั้นว่าร้อยเหมือนป้ายแดงนะครับแต่ว่ามันก็ใช้ได้นะครับมันก็เบาหน่อยนะของเดิมนี่มัน เลี้ยวแล้วมันไม่คืนเลยแล้วก็เวลาเปลี่ยนเลนเปลี่ยนอะไรนี่เราจะหลงถ้าเราเกิดไม่เอามือดึงเข้าไปนะครับ เรื่องแร็คพวงมาลัยนี้ก็หนีไม่พ้นเหมือนกันนะ รถยนต์ที่อายุเยอะๆเนี่ยผมว่าหนีไม่พ้นหลายๆอย่างนะครับ นั่นแหละนะมันจะอีหลักอีเหลือขายก็ไม่เอายังไงดีวะ นะครับซ่อมก็เอายังไงดีวะเนี่ยอีหลักอีเหลือนะครับ เนี่ยเวลาเลี้ยวมันก็ต้องเบานิดหนึ่งของเดิมนี่หนักเหมือนกับ ยุคพวงมาลัยไม่ใช่ เพาเวอร์ อ่ะเข้าสู่การทดสอบเข้าไปนะครับตอนนี้ อยู่เลนขวาครับอยู่เลนขวา เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องเก็บซ้ายครับ รถอายุเยอะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่เขาเล่นกันอยู่นะ es สองจุดศูนย์ รุ่นท็อปรุ่นท็อป อ่า โอเคครับ ดีขึ้นสนุกขึ้นเลยนะครับตอนนี้รถสำรองของบ้านคันนี้ ต้องพูดกับมันดีๆนะว่าเอ้ยพาไปถึงหมายจุดมุ่งหมายปลายทางก่อนยังมีโน่นนี่นั่นอีกนะแต่ตอนนี้ก็พอแล้วนะครับอยากจะพอมานานแล้ว <laughs> อ่ะเนี่ยครับเปลี่ยนเลน เวลาเลี้ยวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตอนเลี้ยวทีนี้ อ่ะมาลองดูนะครับตอนนี้ครับ ยูเทิร์น ยูเทิร์น ยูเทิร์นนี่พวงมาลัยจะต้องคืนนิดๆของเดิมนี่อยู่แล้วไม่คืนเลยนะครับ อ่านี่กลับมาต้องมีแรงต้านที่มือหน่อย อ่านี่นี่ดูผมปล่อยนะเออเห็นไหมมันดีดดีดคืนดีดคืนเดี๋ยวเลี้ยวก่อน อ่านี่ดีดคืนเออถ้าดีดคืนอย่างนี้โอเค นะครับไม่ใช่ไม่ดีดเลยของเก่านี่ เลี้ยวปุ๊บ ปะอยู่กับที่เลยโอ้โหแล้วมันจะ เขาเรียกอะไรถ้าลืมอะตั้งสติไม่ดีขนาดผมนี่ ขับรถขั้นเทพขนาดนี้ยังยังงงๆอยู่เลยแล้วถ้าคนอื่นขับนี่จะเป็นยังไง พูดให้หน้าหมั่นไส้เหมือนกันนะ อ่าเดี๋ยวดูอะไรเลี้ยวอีกทีเลี้ยวอีกทีอันนั้นยูเทิร์นอันนี้เลี้ยวหักฉาก นะครับ อ่าเลี้ยวหักฉากเลี้ยวหักฉากนี่ถ้าไม่ตั้งสตินี่ล่อกำแพงเลยนะ นะ อ่าเลี้ยว อืมเลี้ยวดูนะดูนะอ่าแล้วต้องปล่อยพวงมาลัยอ่ามันต้องดีดคืนนี่ ถึงจะไม่โอร้อยเปอร์เซ็นต์นี้มันก็โอเคนะอ่าใช้ได้ละอ่ะโอเคการทดสอบสำหรับแร็คพวงมาลัยผ่านครับผ่าน ใช้ต่อไปครับ